ข้อคลิปเลยว่าแบบมันแอบผิดหวังนิดนึงนะกับการไปทำมา คือต่อให้ใส่ดันทรงยังไงมันก็คือเป็นการแบนล่างฮัลโหลทุกคน onnie yepo ค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ channel กันอีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่เรามารีวิวศัลยกรรมกันอีกแล้ว หลายคนอาจจะสงสัยว่าแบบเฮ้ยทำอีกแล้วหรอก็คืออย่างที่อีฟได้เกริ่นไปใน Twitter เมื่อช่วง 2-3 เดือนที่แล้วนะคะว่าในที่สุดอีฟก็ได้ไปทำศัลยกรรมหน้าอกมา ซึ่งมีคนให้ความสนใจกันเยอะนะคะแล้วก็อยากให้มารีวิว ซึ่งหลังจากที่ทำมาแล้ว 2-3 เดือนอีฟคิดว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะมารีวิวแล้วก็เล่าประสบการณ์นะคะเพื่อให้เป็นประโยชน์กับคนที่กำลังมองอยู่ว่าอยากจะไปทำศัลยกรรมหน้าอกนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะอีฟก็จะแบ่งเป็น2 part ด้วยกันก็คือเป็น part ของการเล่าประสบการณ์การทำกับ part ของการรีวิวนะคะ ว่าหลังทำเป็นยังไงบ้างโอเคไหมพอใจไหมนะคะเอาล่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงมากมายนะคะเพราะว่าคลิปนี้อาจจะยาวเหมือนกันเราก็จะไปเริ่มกันที่ part แรกก่อนเลยนะคะทุกคนก็คือ part แรกอะอีฟขอเลือกพูดในเรื่องของการรีวิวก่อนนะคะว่าหลังจากทำมาแล้วเป็นยังไงพอใจหรือเปล่าแบบกี่ซีซีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับผลหลังทำนะคะความรู้สึกความพอใจของอีฟถ้าเกิดว่าเต็ม 100% อีฟให้อยู่ที่ประมาณ 80-90% แล้วกันทุกคนอย่างหัวข้อคลิปเลยว่าแบบมันแอบผิดหวังนิดนึงนะกับการไปทำมาแต่ว่าอยากจะบอกว่าที่ผิดหวังเนี่ยคือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคลินิกหรืออะไรเลยแต่ว่ามันเป็นเพราะว่าตัวอีฟเองนะคะก็คือขนาดที่อีฟทำอ่ะมันคือขนาด300 ซีซีใช่ไหมทุกคนเพราะว่าอีฟเป็นคนที่เนื้อน้อยมากจากตอนแรกอ่ะคือมันแบบว่าอีฟเป็นคนไม่มีเนื้อเลยค่อนข้างจะแบบแบนราบแล้วเป็นคนที่ช่วงบนค่อนข้างเล็กใช่ไหมคะมันก็เลยจะทำให้ทำไซส์ใหญ่ไม่ได้เพราะถ้าทำไซส์ใหญ่เกินไปเนี่ยอาจจะเนื้อแตกบ้างหรือว่าอาจจะแบบว่าอาจจะไม่ balance กับตัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังจากทำมานะคะอีฟทำมา300 ซีซีหลังจากที่ทำมาเรียบร้อยแล้วอ่ะอีฟรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเล็กไปหน่อยคือแบบเราทำมาทั้งทีเนาะเราก็รู้สึกว่าอยากให้มันแบบใหญ่นิดนึงอ่ะแต่ขนาดที่ได้มันดันเป็นขนาดที่มันก็ค่อนข้างจะแบบพอดีตัวสมตัวจนเกินไปบางทีถ้าเกิดคนที่ไม่ได้รู้จักมาก่อนอ่ะก็คือดูไม่ออกเลยนะว่าทำหน้าอกหรือว่าตอนที่ไม่ได้ใส่ชุดชั้นในที่ดันทรงอะไรเงี้ยก็แทบจะมองไม่ออกเลยมันแค่ดูมีเนินขึ้นมานิดนึงแต่ว่าแบบมันไม่ได้ดูแบบบุ้มบ้ามหรือว่าเซ็กซี่อะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบทำไมตอนนั้นเราไม่เลือกซิลิโคนที่ใหญ่กว่านั้นวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนที่พี่พยาบาลเขาลองเอาซิลิโคนใส่ให้เราดูอะเราก็เห็นแล้วว่า300 ซีซีก็เป็นขนาดที่ค่อนข้างจะเหมือนแบบใหญ่นิดนึงหรือว่าก็พอดีตัวแล้วเพราะว่าตอนที่ให้น้องช่วยดูตอนนั้นอะน้องก็ยังบอกอยู่เลยว่ามันก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะเราก็คิดว่ามันก็ใหญ่นะแต่หลังจากทำมาจริงๆมันก็ไม่ได้แบบว่าใหญ่ถึงขนาดนั้นอะมันก็เรียกได้แค่ว่าพอดีตัวแต่เราก็พยายามจะมองส่วนดีส่วนอื่นตรงที่ว่ามันก็ไม่ได้ดูโป๊จนเกินไปเวลาแต่งตัวแล้วก็ มองไปในผลระยะยาวแบบตอนแก่หรือว่าตอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบเป็นความพอดีตัวอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคนดูท่าแล้วมันก็ไม่น่าจะแบบยานมากหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนของการรีวิวก่อนทำหรือหลังทำเนี่ยถ้าเกิดแบบโดยส่วนตัวยิปเองหรือว่าในส่วนหมู่คนรู้จักเนี่ยเขาก็จะพูดกันว่าแบบคิดถูกแล้วที่ไปทำนะคะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้คนรอบข้างรู้แล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าตอนแรกเนี่ยยิปค่อนข้างจะไม่มีเนื้อข้างบนเลยคือต่อให้ใส่ดันทรงยังไงมันก็คือเป็นการแบนราบก็คือนั่นแหละคิดถูกแล้วที่ไปทำเอาล่ะเรามาต่อกันที่ part 2ก็คือเล่าประสบการณ์ในส่วนของ part นี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะก็คืออีฟขอเริ่มก่อนเลยว่าการหาคลินิกนะคะตอนคิดที่จะเริ่มทำเนี่ยอีฟได้มีการปรึกษากับน้องว่าอีฟอยากจะทำหน้าอกแล้วน้องสาวของอีฟก็สนับสนุนในส่วนนี้เพราะว่าเขาก็รู้ว่าอีฟไม่มีหน้าอกตอนที่หาคลินิกอะคืออีฟดูหลายที่มากเอาจริงๆส่วนตัวอีฟอีฟไม่ได้ซีเรียสว่าแบบที่ไหนอะไรยังไงก็ดูที่เดียวกับเพื่อนไว้ด้วยแล้วก็ที่อื่นๆด้วยแต่ด้วยความที่น้องสาวของอีฟอะคือเขาอะกลัวว่ามันจะเจ็บจนเกินไปแบบคือเขาไม่อยากให้เราเจ็บตัวมากอะเขาก็เลยเหมือนแบบว่าช่วยเราหาแล้วคือด้วยความโชคดีตรงที่ว่าเขาไปเจอรีวิวของคนนึงที่บอกว่าทำที่วันใหม่คลินิกนะคะเป็นการผ่าตัดแบบส่องกล้องที่ไม่ต้องมีสาย drain เลือดการมีสาย drain เลือดอะอีว่ามันค่อนข้างจะน่ากลัวในส่วนหนึ่งนะแล้วคนรีวิวเขาบอกว่ามันไม่เจ็บเลยมันโอเคมากนะคะน้องสาวอีฟอะเขาก็เลยเสนอคลินิกนี้มาให้อีฟคืออย่างที่บอกว่าส่วนตัวอีฟอะอีฟทำมาหลายที่ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นแบบจมูกปากหรืออะไรเงี้ยก็สามารถไปหาดูรีวิวเก่าๆได้คืออีฟแบบไม่ได้ซีเรียสว่าแบบมันจะเจ็บสักเท่าไหนในใจอะคิดว่ามันจะเจ็บสักแค่ไหนวะอะไรเงี้ยอีฟไม่ได้ซีเรียสกับการมีสาย drain เลือดหรือว่าการผ่าตัดส่องกล้องไม่ส่องกล้องแต่ว่าด้วยความที่น้องสาวค่อนข้างจะเป็นห่วงในส่วนนี้นะคะเขาก็เลยหามาให้แล้วพอเขามาเสนออีฟก็คิดว่าที่นี่ก็โอเคดีนะจากการดูรีวิวแล้วเราก็น่าจะไม่เจ็บแล้วก็เป็นการผ่าตัดในโรงพยาบาลนะคะก็ค่อนข้างจะแบบเชื่อใจได้ปลอดภัยนะคะพูดแล้วก็พูดเลยการผ่าตัดในคลินิกกับการผ่าตัดในโรงพยาบาลมันจะแตกต่างกันที่ว่าการผ่าตัดในโรงพยาบาลนะมันจะปลอดภัยกว่าตรงที่ว่าถ้าสมมติว่าผ่าตัดอยู่แล้วเราแบบเสียเลือดมากเราช็อกหรือว่าเราเป็นอะไรห้องฉุกเฉินมันจะอยู่ไม่ไกลเขาจะสามารถช่วยชีวิตเราได้ทันทีมันก็ค่อนข้างจะปลอดภัยกว่าการผ่าตัดในคลินิกถ้าเราผ่าตัดในคลินิกถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างจะแบบยากนิดนึงนะคะในการรักษาก็จะส่งตัวกว่าจะอะไรมันจะอันตรายนิดนึงนะคะในความคิดของอีฟหลังจากที่ได้คลินิกมาแล้วใช่ไหมคะอีฟก็ติดต่อทางคลินิกไปซึ่งการผ่าตัดเนี่ยอีฟผ่าตัดกับคุณหมอปิตินะคะเผื่อว่าใครจะไปตามก็คือคุณหมอปิติจากวันใหม่คลินิกแล้วก็ซิลิโคนที่เขามีทั้งหมดอาจจะมีทั้งหมด4รุ่นอีฟขึ้นรายละเอียดไว้ให้นะคะตามที่อีฟได้ไลน์ไปถามเขาซิลิโคนที่อีฟเลือกทำนะคะก็คือซิลิโคนโมติว่ารุ่นที่ไม่มีชิปนะคะเป็นรุ่นที่ range อยู่กลางๆไม่ใช่ตัวสูงสุดนะคะสำหรับซิลิโคนตัวนี้นะคะก็คือมันค่อนข้างจะนิ่มในส่วนหนึ่งแล้วก็หลังจากที่ทำแล้วอ่ะเราแทบไม่ต้องนวดเลยคือมันก็จะดีในระดับหนึ่งนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าเอารุ่นที่มีชิปไปเลยอ่ะมันก็จะแบบว่านิ่มขึ้นไปอีกแล้วก็ชิปอ่ะเราสามารถแบบตรวจสอบได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นงบไม่ถึงเราก็เลยเอาแค่นี้ก็พอเนาะ แล้วก็ step ต่อไปนะคะ ก็คือเราเข้าไปเขาเรียกว่าอะไร consult กับคุณหมอก่อนรอบแรกเขาก็จะมีการเอาซิลิโคนมาลองใส่ให้เราดูว่าจะเอาไซส์ไหนอะไรยังไงนะคะ ซึ่งซิลิโคนที่อีฟเลือกเนี่ยมันก็เป็นขนาด 300 ซีซีนะเราก็คุยกับคุณหมอวันนั้นเลยว่าเราอยากได้ขนาดไหนทรงประมาณไหน ก็เป็นทรงแบบคล้อยหรือไม่คล้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นในความรู้สึกอีฟอะคืออยากได้อะไรที่มันเป็นธรรมชาติคือแบบไม่ได้ใหญ่เป็นความธรรมชาติ เพราะว่าเราไม่ได้แบบเป็นสายแบบชอบอะไรที่มันใหญ่มากมายนะอย่างที่บอกไปว่าเรามารู้สึกผิดหวังทีหลังว่าทำไมเราไม่เลือกใหญ่ไปเลยอย่างเงี้ยแต่คือตอนนั้นนะตอนที่เรา consult กับคุณหมอเราเป็นคนบอกเขาเองว่าเราอยากได้ที่ไม่ใหญ่อยากได้แบบทรงตัว ซึ่งก็ได้มาในขนาด 300 ซีซีเสร็จแล้วในวันนั้นนะคะคุณหมอก็จะนัดวันผ่าตัดแล้วก็บอกว่าเราต้องเตรียมตัวยังไง ซึ่งการเตรียมตัวก็คือไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยแค่เตรียมตัวเองไปที่โรงพยาบาลก่อนผ่าตัด1คืน อย่างอื่นก็คือไม่มีงดน้ำไม่มีงดอาหาร คือการผ่าตัดแบบสองกล้องมันดีตรงที่ว่าทุกอย่างมันจะแบบง่ายอะทุกคนมันแบบไม่ต้องงดอะไรเลย เราเตรียมตัวเองไปทำร่างกายให้แข็งแรงแค่นั้นพอ ก็นั่นแหละประมาณนั้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะมาถึงคืนผ่าตัด ก็คือของโรงพยาบาลเนี่ยจะมีนอน2คืนก็คือคืนก่อนผ่าตัด แล้วก็คืนที่หลังผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วอีกวันหนึ่งถึงออกยีถามเขาว่าทำไมถึงต้องนอนโรงพยาบาล2คืน นั่นเป็นเพราะว่าในตอนเช้าของวันผ่าตัดอะเราจะผ่าตัดเช้ามาก ต้องเข้าห้องผ่าตัดประมาณตี 5 6 โมงวันผ่าตัดวันหนึ่งอะเขาจะผ่าตัด2คนใช่ไหมคะแต่คือมันก็เป็นรอบเช้าทั้งคู่ ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปนอนที่โรงพยาบาลก่อนอะเราจะต้องไปที่โรงพยาบาลตั้งแต่แบบตี 3ตี 4เพื่อตรวจสุขภาพก่อนนะคะ ซึ่งการที่ไปนอนที่โรงพยาบาลเลยจะทำให้ง่ายต่อการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือเราไปที่โรงพยาบาลจะสามารถเข้าห้องได้ตั้งแต่หลัง4 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ไปถึงเขาก็จะให้เราไปตรวจสุขภาพ แล้วก็เอ็กซเรย์ช่วงทรวงอกช่วงปอด ก็คือเป็นการเอ็กซเรย์ดูอีกครั้งนะคะ ว่าเราอะสามารถทำได้ไหมมีการวัดความดันแล้วเขาก็จะส่งข้อมูลของเราไปให้หมอ อีฟลืมว่าเขาเรียกอะไรวิสัญชีแพทย์หรืออะไรสักอย่างที่เป็นคนเขาภาษาไทยคือหมอดมยาหมอที่เขาให้ยาสลบเราคือถ้าหมอคนนี้บอกว่าสุขภาพเราไม่ได้ก็คือเราจะไม่ได้รับการผ่าตัดนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดแบบมันไม่ไหวจริงๆเขาไม่ได้ฝืนทำให้เรา ก็หลังจากที่แบบตรวจทุกอย่างเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรมากก็คือนอนรอตอนเช้าหลายคนอาจจะมีคำถามว่าถ้าเป็นประจำเดือนอย่างเงี้ยสามารถผ่าตัดได้ไหมวันนั้นที่ไปผ่าตัดก็คือเป็นประจำเดือน เป็นความแบบโชคร้ายอ่ะแต่ก็คือเหมือนแบบว่ามันเป็นการผ่าตัดที่ไม่มีเลือดออกอยู่แล้วทุกคนเราก็เป็นได้มันไม่ได้แบบส่งผลกระทบอะไร ตอนที่เข้าห้องผ่าตัดเขาก็จะมีเป็นเหมือนแบบผ้ารองอ่ะเหมือนผ้ารองฉี่คนแก่รองให้ระหว่างที่เข้าห้องผ่าตัดนะคะ เพราะว่าเราจะแบบไม่ได้ใส่อะไรเลยในตัวของเราจะใส่แค่ชุดที่เข้าผ่าตัดแล้วก็มีผ้ารองประจำเดือนให้ แล้วก็ตอนเช้าวันที่ผ่าตัดเขาก็จะมาปลุกเราแต่เช้าให้อาบน้ำแล้วก็ฟอกสบู่ที่เป็นสบู่ฆ่าเชื้อ แล้วเขาก็จะพาเราไปที่ห้องผ่าตัดส่วนขั้นตอนเนี่ยก็คือพอเข้าไปในห้องผ่าตัดแล้วหมอที่เป็นหมอดมยาเนี่ยเขาก็จะฉีดยาสลบให้เราพอช่วงฉีดยาสลบเนี่ยทุกคนคือไม่ถึง10 วิเท่านั้นแหละเราก็จะหลับไป หลับไปใช่ไหมคะแล้วพอสักพักหนึ่งคืออีฟรู้สึกตัวว่ามีคนมาปลุกว่าหนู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 ตื่นได้แล้วนะคะอะไรอย่างเงี้ยแบบเรียบร้อยแล้วเราก็ตื่นมาทั้งที่แบบมึนๆยาสลบนั่นแหละแต่อาการตอนนั้นคืออีฟไม่ได้มีการแบบแพ้หรือว่าอะไรเงี้ยไม่ได้มีการแบบปวดหัวจะอาเจียนแต่แค่เป็นอาการสลึมสลือเท่านั้นหลังจากที่แบบเราสลึมสลือตื่นมาหลังจากผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขายังไม่ได้พาเรากลับที่ห้องพักนะคะเขาจะพาเราไปไว้ที่ห้องที่เหมือนแบบห้องรอดูอาการแล้วก็มีการวัดความดันเป็นระยะระยะนะคะเพื่อดูอาการของเราซึ่งตอนนั้นนี่ก็รู้ตัวแล้วแหละว่าหน้าอกมาแล้วแต่คือไม่ได้รู้สึกแบบหนักอึดอัดแน่นหรือว่าอะไรคือไม่รู้สึกอะไรเลยตรงส่วนนี้มันชาไปเลยนะคะหลังจากนั้นอะประมาณแบบสักชั่วโมงหนึ่งอะเขาก็พาเรากลับมาที่ห้องพักตามปกติความรู้สึกหลังผ่าตัดเลยอะคือไม่เจ็บเลยอันนี้คือพูดตามตรงตามความรู้สึกอีฟเลยคือแบบมันไม่เจ็บเลยแล้วก็อีฟสามารถลุกเดินได้ปกติแต่คือเดินช้าๆนั่นแหละลุกขึ้นมาแบบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยที่ลงไปในทวิตเตอร์นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คืออีฟลุกขึ้นมาแล้วก็แบบอาบน้ำเองได้ปกติอะคือมันแบบปกติมากๆถามว่าตรงนี้รู้สึกยังไงก็คือเป็นความรู้สึกชาๆความรู้สึกที่แบบถ้าเราคันเกาไปเราก็ไม่รู้สึกอะไรว่าถ้าเราหยิกตัวเองมันก็ไม่เจ็บนะคะหลังจากผ่าตัดเสร็จนะคะเราก็จะนอนโรงพยาบาลอีกหนึ่งคืนเพื่อรอดูอาการก็ถ้าเกิดว่าไม่มีปัญหาอะไรวันรุ่งขึ้นเราก็กลับบ้านได้เลยในวันรุ่งขึ้นเนี่ยคุณหมอจะมาตรวจในตอนเช้านะคะก็ตรวจว่าทุกอย่างโอเคไหมอะไรไหมแล้วก็จะมาสอนเราใส่ support bra นะคะซึ่ง support bra เนี้ยต้องใส่แบบเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนแรกเนี่ยใส่ทั้งเช้าแล้วก็กลางคืนแต่ว่าในเดือนถัดไปเราก็จะใส่แค่กลางคืนก็ได้อย่างตอนนี้คืออีฟใส่แค่ตอนกลางคืนเลยสำหรับใครที่แบบมีเนื้อเยอะอะไรเงี้ยรู้สึกว่านมชิดในระยะที่พอใจแล้วเราก็สามารถเลิกใส่ได้แต่สำหรับอีฟที่เป็นคนมีเนื้อน้อยเนี่ยก็ต้องใส่เป็นระยะเวลายาวนานนิดนึงเพื่อแบบกว่านมมันจะชิดแรกๆอะนมมันก็จะแบบห่างหน่อยเราก็ต้องใส่ให้มันชิดนะคะตอนกลับบ้านเนี่ยอย่างที่บอกว่าด้วยความที่มันไม่เจ็บเลยมันไม่อะไรเลยมันไม่รู้สึกเลยก็คืออีฟสามารถขับรถกลับเองได้ตั้งแต่วันแรกนะทุกคนไม่มีปัญหาอะไรเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแผลผ่าตัดอีฟเป็นแผลใต้ราวนมนะไม่ใช่แผลที่ข้างรักแร้คืออีฟเลือกใต้ราวนมเพราะว่าอีฟเป็นคนที่ค่อนข้างออกกำลังกายบ่อยแล้วก็ชอบออกกำลังกายอีฟก็เลยเลือกไว้ที่ใต้ราวนมมันน่าจะง่ายเพราะเราไม่ต้องแบบมีการยกแขนอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยแล้วก็แผลของเราเนี่ยคือหมอจะปิดเป็นผ้าก๊อซไว้ให้ทั้งสองข้างนะคะตรงที่เย็บเราก็ไม่ต้องไปแตะไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเลยจนผ่านไป1อาทิตย์เราถึงค่อยแกะผ้าก๊อซนั้นแล้วก็ทายาที่คุณหมอให้มาคือเป็นยาแก้เขาเรียกอะไรยาแก้รอยแผลเป็นนะก็ทามาเรื่อยๆจนทุกวันนี้ก็ยังทาอยู่นะคะเดี๋ยวอีฟจะขึ้นรูปของแผลปัจจุบันมาให้ดูก็คือแผลแห้งไปหมดแล้วก็เหลือแค่รักษารอยเท่านั้นนะอีฟกะว่าถ้ายาหมดหลอดแรกแล้วรอยยังไม่ดีขึ้นก็จะค่อยไปเลเซอร์นะคะสำหรับเรื่องแผลเนี่ยก็คือไม่เจ็บเลยเหมือนกันทุกคนแล้วก็อีฟว่ามันดีกว่าที่อื่นตรงที่ว่าเราไม่ต้องหาเวลาที่จะไปเช็ดแผลล้างแผลทุกๆวันคือเราแกะมาอีกทีแผลมันก็แห้งแล้วตอนแกะก็ไม่เจ็บเลยแบบเราก็แค่ทายาไปเรื่อยๆคือมันง่ายมากแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าหลังทำเราก็แค่คอยใส่ support bra เท่านั้นนะคะสำหรับประสบการณ์การผ่าตัดทำศัลยกรรมหน้าอกก็ประมาณนี้นะคะเราวนกลับมาที่การรีวิวหลังจากทำแล้วนะคะหลังจากทำมาช่วงแแรกๆเนี่ยหน้าอกของเราจะยังไม่ชิดยังไม่ค่อยเป็นทรงมากนะมันจะมีความแบบห่างกันนิดนึงแล้วด้วยความที่ยิ่งเราเป็นคนเนื้อน้อยเนี่ยมันก็จะห่างกันเยอะหน้าอกของเราเนี่ยจากที่ห่างๆมันก็เริ่มชิดขึ้นแล้วก็ถามว่าเป็นบล็อกไหมคือด้วยซิลิโคนสมัยนี้นวัตกรรมสมัยเนี้ยมันไม่ได้เป็นบล็อกเหมือนแต่ก่อนแล้วอย่างตัวอีฟเองที่เป็นคนแบบเนื้อค่อนข้างน้อยมากนะคะจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นบล็อกได้แต่อีฟไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะเป็นบล็อกหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้คือไม่เป็นบล็อกนะคะแล้วก็สำหรับคนที่ออกกำลังกายและอยากจะรู้ว่าหลังทำออกกำลังกายได้ไหมสำหรับตัวอีฟเองอีฟกลับมาออกกำลังกายหลังจากที่ทำได้ประมาณแบบเกือบเกือบเดือนอีฟจำได้ว่าอีฟทำวันที่17มีนาและอีฟเริ่มกลับมาออกกำลังกายประมาณวันที่15 16หรือว่าเกือบเกือบเดือนอะของเดือนเมษาซึ่งการออกกำลังกายเบาๆอะไรเงี้ยสามารถทำแบบช่วงแรกอาจจะไม่ได้ weight เหมือนใช้น้ำหนักมากนะคะเป็นการเหมือนแบบ weight เบาๆอย่างที่อีฟรีวิวไปในทวิตเตอร์อันเนี้ยทำได้ไม่เจ็บไม่อะไรเลยแล้วก็หลังจากทำเนี่ยความเจ็บก็คือไม่มีเลยหน้าอกของเราเนี่ยมันจะชาอยู่ประมาณแบบเดือน2เดือนอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งความรู้สึกที่จำได้คือช่วงประมาณหลังจากทำแล้วประมาณ 4-5 วันอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เราขยับตัวนิดนึงอะมันจะมีรู้สึกแบบเสียดๆจี๊ดๆแต่แค่แบบนิดเดียวทนได้ไม่ได้แบบเจ็บมากแล้วก็อีกความรู้สึกหนึ่งที่รู้สึกคือหลังจากที่กลับมาออกกำลังกายแบบเริ่มหนักขึ้นเริ่มมีการแบบว่าเวทแบบใช้น้ำหนักอะเวลาที่เล่นอะรู้สึกแบบชาๆหน้าอกทางด้านซ้ายนิดนึงส่วนเรื่องขนาดหรือว่าอะไรในปัจจุบันเนี่ยอีฟคิดว่ามันเริ่มอยู่ตัวแล้วแบบคือมันไม่ได้ตึงเหมือนช่วงแรกๆที่ทำมานะคือจับไปแล้วมันไม่ได้เจอเป็นขอบซิลิโคนหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็เหมือนเนื้อเราปกติเลยสำหรับตัวอีฟเนี่ยตอนที่ไม่ได้ใส่บราดันทรงเนี่ยก็จะเป็นขนาดที่แบบไม่ได้ใหญ่มากกำลังพอดีตัวไม่ได้คล้อยไม่ได้ย้อยเป็นทรงที่แบบเป็นทรงโอเคแต่ว่าพอใส่ดันทรงแล้วมันก็ดูมีขึ้นมานิดนึงก็กำลังสวยเลยนะคะทุกคนก็นั่นแหละเอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะอีฟมาเล่าประสบการณ์แล้วก็รีวิวให้ฟังกันประมาณนี้อีฟไม่รู้ว่าแบบขาดในส่วนของตรงไหนไปหรือเปล่าถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวอีฟจะแบบไล่ตอบทุกคนนะเพราะว่าอีฟไม่แน่ใจว่าอีฟ list หัวข้อมาครบหรือเปล่าต้องขอโทษด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะแล้วก็ใครที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมมีคำถามก็อย่างที่บอกว่าคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างคลิปได้เลยอีกอย่างหนึ่งก็คือใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่อง onnie yepo นะคะอย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยสำหรับคลิปหน้าอีกจะมีหัวข้อไหนหรือว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรมารีวิวอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะบ๊ายบาย